งวดแล้วครับผมถามคำถาม
อันเว้าพื้นเลขมันเข้ามา แต่ว่าหันก็ยังบ่ได้เดะล่ะ
ครับผม
มันจะซื้ออัน04ซื้อ40มัน540 แต่ว่าซุมหมู่เขาเจ้าได้บาดนี้
ครับ ครับผม
เจ้าของเพิ่นบ่ได้
ครับ อืม นึกข่าวว่าปูบอกฟังว่าพอถือบ้านรายงวดเหรอคือ
เลขนะมันถูกอยู่งวดก่อนมันก็ได้จังซี่051มันก็ออก 051งวดก่อนงวดก่อนๆอีกมันหยังล่ะฮะ
ครับผม งวดก่อนมันออก8893
893มันก็ได้893 งวดต่อไปนั่นมัน
893
อืม
หยัง
งวดต่อไปมันออก
ขึ้นไป
038บ่จำได้
0 0
0
083
083 ก็ได้
083 ครับผม
083ให้ว่า
ป
อ่า
มันผิดมันนั่นได้มาจังซี่
าด
ครับผม
799เนี่ยนั่นมันนั่นพลาดงวดนั้น
อ๋อ
แต่ว่ามันถือโต๊ดบาทนี่
อืม
ครับผม
มันออก 99เกียรตินั่นล่ะงวดที่หนึ่งมา
อืม
ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้านี่งวดที่หก
ปาด สามตัวเลยบ่พ่อ
พ่อเฮ็ดจั่งเอาครับ เฮ็ดจั่งใดเอาคำนวณเอาบ่
คำนวณนี่ละ
คำนวณเอา
สามตัวเลยบ่ปาด
แล้วงวดที่แล้ว พ่อถูกจักบาทครับ
บ่ถือก
บ่ถูก
ถือกตั้งแต่ งวดสามมันงวด93จังถือก
จักแสนพอข้าวสารปูบอกหลายแสนอยู่
อืม
บ่ถือกหลายได้ถือก3,000 มาได้ล่าง30,000 ได้
3,000 ครับผม
อืม
95โอ้ได้ 59
95 59
อืม
30,000
แล้วก็มา57ติบ่พ่อ
แม่นให้ว่าเลขเขามาเรื่อยๆคืองวดนี้แหละงวดนี้มันก็ได้มาได้98 986นี่มันสิแม่นให้เฮาบ่บาดนี้
งวดนี้บ่
งวดนี้บ่
แม่นแม่น
โอ้ย
<laughs>
มันต้องมาแล้วล่ะ
งวดก่อนบ่พ่องวดก่อน
นี่
051เออแล้วพ่อคือบ่ซื้อ40
อัน ไปซื้อ04บาทนี่เลขกันพระเลขพระอยู่หั่นไปเสียเลขผู้อื่นก็ 20กว่างวดแล้วบ่พลาดจักเที่ยไปเลยซื้อ40โอ้ยบาทเขาเจ้าได้เบิดบ้านซุมอยู่บ้าน
ครับผม ครับผม ในเบิดบ้าน
โว้ยได้ว่าซั่นบาดนี้เลยถามเฒ่านึง เราได้แล้วเราก็เลยมาอีก
อืม
มาถาม โอ้ยบ่ทันได้ว่าซั่นดอกครับ
ครับผม
โสขี้ไล่ก็ติดไม้ติดมือมาเนี่ยก็ไข่ว่าซั่นดอก
ครับผมแม่นครับ
เลยบ่ทันได้บอกเล่า
อืมครับ
บาดนี้เล่ามามื้อน่ะมาถามยายอยู่เรือน ไปไสแล้วว่าซั่น
ครับผม ครับ
หนี3มื้อ4มื้อแล้วว่าซั่น
อ๋อคน
หนีจากบ้าน
อืม
มาหาหลาย
แม่น
เห็นปู่ว่ามานอนอยู่กับปู่หลายมื้ออยู่เห็นปู่เว้าให้ฟัง
<laughs> มานอนนำปู่นี่ครับอัน
ครับผม
อยู่อั่นปู่อั่น อาจารย์สมัยก็สองคืน
ครับผม แล้ว
อืม
แล้วพ่อเฮ็ดมาหลายงวดถูกหลายงวดแต่ว่าปู่คือว่าพ่อถูกเป็นแสนเพิ่นว่าหลายงวดน่ะ
บ่ บ่บ่บ่
แม่นบ่
บ่ถือดอกแต่ว่าเลขมันเข้า
อืม
แล้วมันเข้ามาตลอดบ่พ่อ
อยู่ เลขมันเข้ามา6
อืม
7งวดแล้วตั้งแต่
หก หกเจ็ดงวด 97
997
ครับ
997
นั่นละมันได้799 ถือโต๊ด
ครับผม
อืม
งวดน่ะบาดนี้
อืม
งวด
อืม
997
ต่อมานี่เต็มเต็งเต็งโต๊ดถือเทิงโต๊ดเทิงเต็งเทิงโต๊ดเทิงเต็ง
เบิ
ป๊า
จนมาฮอด
ดสามตัว
ด
วังหันแล้วนี่วังหันมันก็ไปแล้วนี่ได้540ถือว่ามัน
เต็มๆเนาะ
เข้าได้ละ540วังหันก็ได้แต่ว่ามันบ่ได้
ครับผม พ่อบอกคนอื่นถึงว่าคนอื่นถึงคน
โอ้
อื่นหลายบ่
ผู้อื่นถูก
ยเบิดบาท
เบิดบ้านเลยมาถึงเบิดบ้าน
จนถือให้เจ้า
ครับผมถึงเบิดบ้าน
อืมบัดงวดนี้ได้ 986บ่พ่อ
นั่นละ 986
เดี๋ยวผมมึงนะพ่อ
เดี๋ยวเด้อ
นี่ครับผม
งวดนี้
นี่งวดที่
นกหน่อย
986 เอาปากกาแดงๆนะพ่อ
986 อันนี้ก็มันจื้อบ่ได้มันบ่มีใบเลี่ยงเบอร์ถือมาให้ว่า
ฮะ นี่ก็ได้แล้ว
4 หางวดมีงวดที่หนึ่งนะมันได้799มันออก997แต่ถือโต๊ดงวด
อ๋อ ครับผม
986
มาถึงมาหลายงวด
ต้องซื้อแล้วล่ะติ
แล้วพ่อคันว่ามักวิ่งตัวเดียวครับผมวันนี้
วิ่ง
วิ่งหก
วิ่งหก
6 กับหาหน่วย
หกกับหาหน่วย
ล่าง
คือของปู่
ล่าง อ๋อ
วังหันวิ่งศูนย์ตัวเดียวหน่วยล่าง
วิ่งสูงหน่วยล่างตัวเดียว
โอ้ ยเก่งขนาดบาทนี่มันมีสองตัวบาทนี่
อ่า ครับ
อืม
วิ่งตัวเดียวตัวเดียวหน่วยเขามาตลอดนี่ มีงวดนี่เพิ่นมาสองตัว
ครับผม
5กับ6หน่วยล่างงวดนี้
อืม
5กับ6หน่วยล่าง
อืม
หาหกหน่วยล่าง
นี่งวดนี้ได้ 5 กับ6หน่วยล่าง
ค่ะ
นี่ครับผมพรบอกเนาะครับผม
ได้ห้ากับหกหน่วยล่าง
ว่างันศูนย์ตัวเดียว ว่างันศูนย์ตัวเดียวหน่วยล่างก็เป็น
อ๋อเขาหมดเลยเนาะ
โอ้ย
อืม
จังว่าป๊า
เพราะว่าผมรู้จักเพราะว่าผมมาหาปูปูบอกให้ฟังพ่อซักบ้านนี้บ้านนี้เนาะโอ้ เพิ่นถิมาทุกงวดปูว่า
เลข
ปู่ว่าเก่งว่าซั่น
อาจารย์เพิ่น
เลขคำนวณ
ว่า
ก็เก่งคือกัน
เพิ่น
อืม
ล่ะก็ เลขว่าเพิ่นเลขอาจารย์ก็เก่งคือกันแต่ว่าเถียงกันงวด8ตัวเดียวเนาะ
ครับ
เออ
ครับผม
8หลัก 10
เพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่
ครับ
เถียงกันก็เพิ่นเนาะลึกกันเถียงเพิ่น
ครับผม
หูหนัก
แม่นครับหู
อืม
เถียงบอกแห้งๆบานเลขสิออกมื้อนี้ละผมสิเขียนไว้ว่าซั่นดอก
ผมบ่ค่อยได้ยิน ครับผม
อัน8บนมันหัน8บนงวดนั่น
ครับผม
ก็เขียนนั่น80
ค่ะ
81
ครับ
82 83
ครับผม
84 85 86
ครับ
87 89บ่เอาซ้ำ88เพราะว่า8หลักมันก็มาออกตัวนี้ แต่เพิ่นดับบาด
ออกมาออก 83อ๋อเพิ่นดับ
เพิ่นดับ 3โอ
อืม้
ยเครียดให้เพิ่นบาด
เถียงกัน
เพิ่นดับ3บ่ได้ซ้ำ
เออ ครับ
เพิ่นดับ3ไปไล่เบิ่งสูตรดับบ่พลาดจักเที่ยบัดเมานะเพิ่น
อืม ครับผม
งวดนั้นดับ3ออก
อ๋อออก 83เลย้
โอ ยงวดนั้น ไปนอนอยู่ดงหน่อย
ครับผม
ค่ะ
ได้ อันกามาห้อง39 39เลยบอกผู้ซุ่มไม่ออกบ่แม่น39แม่น93ว่าซั่นดอกโตเดียวดิ
อ๋อ นอนหน้าบ่พ่อ
นอนอันวัด
นอนวัดอ๋อ
ไปจำศีลฟังข้าพรรษาอยู่น่ะ
ครับผมครับ
ได้เก้า 3ตัวเดียวบน
ครับผม
บาดนี้ล่างมาได้59กับ95มันก็ออก 59 เด้
อืมค่ะ
อ๋อ อ่า
โอ้ยได้เป็นได้คน
เมื่อนั้น ครับผม ถึงเบิดบานดิพ่อ
คักอยู่ โอ้ยวังหันมันจังได้คักวังหันคน
ถึงเบิดบาน 4004นะพ่อมันออกบนล่างมันไหมเนาะมันเลยหลายๆ
อืม
แม่น
ครับผมมันออกบนล่างครับผม
มันออกบนล่างเลยได้หลาย
เลยได้หลาย
อืม
คักอยู่เลยห้างเที่ยก็คู่เดียวงวด4งวด46คู่เดียว
ซ้ำ 46คู่เดียว
ไปลงไว้100,000เลยแบ่ง ลงบนไว้70โตลงล่างไว้30โต
ครับผม
30
ครับ
บาดนี้เขาว่าได้เครื่องนึงเด้อพอเลยบ่เอา
ครับ ออกเลยหก
ออก
ครับผมหลักล่างออก 664
ยายอยู่เฮียนว่าโอ้ยเงิน อัน
ครับผม
700โอ้เงิน50,000 โอ้เงิน70,000เขาให้เครื่องนึงบ่เอาเนาะว่าซั่น
ครับ
มันก็ได้35,000 เนาะ
<laughs> ครับผมแมนอยู่ครับก็ดีอยู่ครับ
บ่เอาแหม เลยหนีไปซื้อหม่องอื่นบาดเขาให้10โตก็เลย ขอโอ้บ่ได้บ่ได้10โต 70% เลยได้ 7,000งวด
อ๋อครับผม
ค่ะ
ตัวเดียวเลยเด้
ครับ แล้ว
โอ
บัดมาหาอา
นี่นะครับ
้ย
จารย์มาเข้ากันกับเลขเพิ่นแต่ว่า
อ๋อ
ค่ะ
เลขเฮ็ดเจ้าของมันเข้า
ครับผม
ค่ะ
ก่อนเลยมา
ครับ
หาเพิ่นก็ได้เพิ่นก็ได้ตัวนั้นเรียกว่าเพิ่นได้รถพุ่นน่ะ
อืม
อืม
2-3งวด
ครับผมงดขั้นสีขาว
อืมค่ะ
แม่น
ครับ
เห็นอยู่
คักอยู่เดะนี่ก็เลย
ปูกับ
ก็นับถือ
คักอยู่ครับผม
ปู่ก็เว้าอยู่
มากๆเลยนี่ก็เลย
ปูมันก็เก่งอยู่ปูครับผม
เพิ่นก็ว่า
ตั้งแต่แรกๆมาก็มาเรื่องเพิ่นถามเสี่ยวอยู่บ้านท่าเฮ้ยผู้ใดล่ะเก่งเลขพระอยู่นี่โอ้ยนั่นเด้นี่เดี๋ยวว่าซั่น
อืม
ครับผมครับ
ก็มาหาเพิ่นก็โว้ยตะวันมาก็
เออ
ใส่กันเว้ย
เพิ่นว่า พ่อเก่งว่าสัน
นี่นะครับ
โอ้
เถียงกันว่าซั่นเพิ่นว่า
เถียงกัน
เออคัน
ไปเถียงพระอยู่บ้านก็เถียงนี่ผู้นึงองค์พระปู่น่ะก็
เออ
051 ครับ
ว่า 8อยู่หน่วยบ่หลัก 10 8หลัก10ว่าซั่นดอก
เออ เออเถียงกันเด้
งวดนี้
มันคือว่าอ๋อ8ออก83เนาะพ่อ
โอ้ยออก 83มึงเด้อ
เออ
8 หลัก
ก็ได้อยู่แห่งบ่ได้หลาย
ครับผมงดออก 83เนาะ
อืม
เพิ่นดับ3
อืม
เถียงกันติพ่อ
งวดก่อนพ่อก็ให้ถีกหวดบ่พ่อให้สามตัวตรงเลยบ่
นี่เต็มๆ 3โตเลย
ป๊าด
ป๊าด
ก็ยังว่า
ผู้เขาเจ้าซื้อหลายคือสิถูกเนาะ
5 งวดแล้วยังว่าอันงวดมีงวดนั้นมันมาได้จังซี่โอ้ยใบเงินเบอร์กูก็บ่มี
ครับผม
มันมาได้อัน799
ครับอ๋องวด
มันมาโตดมันถือโตดมันบ่ออก997น่ะ
ครับผมมัน
จ้ะ
แม่น
คนว่าเขาหลอกบ่แม่น
คันพ่อคันซื้อจังซี่เด้อพ่อคันเขามาซื้อจังซี่เด้อผมจะซื้อกลับไปกลับมาดิสามประตูตรงนี้
6ประตูเหรียญมันว่ามันสิแม่นมันเพราะว่าเป่าตัวนึงเนาะมันสิ 3ประตู
ถือเบิดเลยสามประตูนี่นี่ ครับผม แม่นครับผม คันสามประตูผมว่านี่
ก็คือวังหันแล้วนี่วังหันมันยังคักเขา6ประตูซื้อจังใดก็ถูกแต่พ่อบ่เหรียญ6 ประตู
มันออก พ่อคือบ่ซื้อ พ่อ คือบ่เอาอันตัดออก40
ไปเสียพระเอาว่าเสียเสียพระไปไล่เบิ่งเลขเพิ่น25งวดบ่ผิดจักเที่ย20กว่างวดเหรอบัดเอาไปเรียนมันผิดบาดนี้
อ๋อ ครับผม
4004นั่น
ครับ
ล่างอย่างเดียวโอ้ยบ่เฮ็ดนี่
อ่า
มันก็เป็นน้ำดวงน้ำวาสนาเฮา
ครับผม
เห็นปานใดก็บ่ได้นี่
แม่นแล้วพองวดนี้ก็896นะบ่
แม่น
บ่นเลย บนล่างความมันมา
แต่ว่ามันประกบแล้วมันเป็นล่างแห้ง
เป็นล่าง
มันเป็นล่างแห้งเด้นี่ประกบไว้แล้วเลข
ครับผม
บาดนี้ ล่างมันได้จังสี่หน่วยบาดนี้บทอันหลักสิบน่ะคือ8กับ
แปดเก้า
9อันนี้ 10อันนี้
หลักสิบ
อืม
10อันนี้10ล่างอันนี้หน่วยนี่
ครับผม
อันนี้หน่วย
อืม
อันนี้หน่วยล่างนี่
หน่วย หน่วยล่าง
นี่ 10นี่มันได้จังซี่
ค่ะ
ครับผม
อืม
อันนี้หลักสิบ
สู้งวดบ่พลาดจักเทียบ่
หลัก
งวดนี้เนาะค่ะ
ทันพลาดจักเทียเด้
บ่ขาดจากเทียหลักสิบ
บ่ หลักสิบ
หน่วยล่างเนาะ
อันหลักสิบ10 ล่าง
แปดกับเก้า หลักสิบ หลักสิบล่าง
10 ล่าง
10 ล่าง
อันนี้หลักหน่วย
หน่วย
หน่วย
ล่าง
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 นี่ประกบได้ซ้ำนี่
อ๋อสิบ
อ๋อ
ครับผม
ล่าง
หลักสิบมี8กับ9
มี 8 กับ
หลักสิบไม่แปดกับเก้าผมหลักสิบ
9 หน่วยมี5 กับ 6
อ๋อ หลักหน่วยมี
หน่วย
นี่มัน
ห้ากับ
มีหา
บ่หลายนี่
หก
กับหกอ๋อ
มันบ่หลายขั้นที่ประกบเล่นก็คือ
อืม
ครับผม
แปดหก
8 5
แปดหกเนาะ
8 6
95 96
9 5 9
อ
อืม
6นี่ล่างอย่างเดียว
ืม อือ
คักอยู่ดิ
นี่ครับผมเนาะ
แค่สี่ตัวเนาะ
คักอยู่ดิเลข คือ
เลขแค่
สอง
วังหันมันก็
สี่โตนะครับผม
คู่
บ่หลายจักหน่อยดิโอ้ยบ่เสียเลขเพิ่น
นี่ครับผม
แต่ว่าเขาเจ้าได้น้ำหลายผู้หนึ่งกับหลานให้ อันอยู่เขียงเนี่ยอยู่หัน
ครับผม
ก็ไปบอกนะเขาก็ได้40,000
ค่ะ
บาทนี่
ครับ เนาะครับเนาะ
540เขาก็ใส่40,000
ครับ นี่ครับผมพอขึ้นให้แล้วครับผมนี่หมดก่อนเพื่อให้ตามตัวตรงนะครับเนาะที่
อืม
วันนี้วันที่ว่าออก997กับผมกับ
นี่มาแตาพี่ละงวดนี่ก็เต็มงวดอยู่นี่ก็เต็ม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 3งวด4 งวด
ครับผม ปาด
ป๊า
คู่เดียวคู่เดียว
ดสามตัวเต็ง
3 ตัว
สามโตตรงตรงปาด
ๆไปบอกไทบ้านเพิ่นคือสิถูกหลายเนาะ
เว้าแล้วขนหัวลุกดิโอ้ยโอ้ย
งวดนี้ละจันตักแล้วนี่896 คนนี่
นี่แหละก็คือบางหันมันอะไรจังซี่
986
ครับผม
คันมันสิผิดแต่ว่ามัน สิเป็นตัวนี้แห้ง นี่
96แห้ง
996แห้ง
อืมค่ะ
96 แห้ง
เพราะว่า8มันตับประกบแล้วมัน8 5ก็บ่มีหรอกแต่ว่ามันสูตรหลักหน่วยมันได้5กับ
ปาด
6ว่าหันมันได้0ตัวเดียว งวดนี้มันได้ 5กับ 6
พ่อถือมาพ่อ10งวดไป ตอนเฮ็ดมา
โอ้ยเลขมันเข้าอยู่เรื่อยๆแต่
ครับผม
หลายปีมาแล้ว
ปาด
อืม
คู่หนึ่งคู่เดียว
ผมต้องขอขอโทษพอแล้วนี่หลังจากคลิปนะครับเนาะ
บ่มี
<laughs> บ่มีเดะ
คลิปนี้ก็ จบคำนี้นะครับเนาะ
โทรบ่เบอร์โทร
คลิปหน้าเจอกันใหม่กับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ครับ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 สวัสดี
เนาะค่ะท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้สีน้อง Channel แหน่เด้อค่ะสำหรับตัวเลขก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ขอให้
ก็
โอ้ผมจะไป
โชคให้หมานนำได้ขั้นเล่นก็เล่น
ให้ท่านเนาะ แม่นอยู่
หามันสิพลาดก็มีเดิหาลางเที่ยเฮา
ครับผม ครับผม
แม่นอยู่มันก็บ่แน่บ่นอนเนาะ
เฮ็ดจังสิพลาดนี่
วันนี้
พ่อ
ไปบอกพระอยู่หั่น
นอนเนาะ ครับผม
ก็ไปเถียงกันกับอาจารย์งวดนั้น
ค่ะก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เนาะค่ะ
ก็โดนเติบบ่เดินเติบปานใด